และลำดับต่อไปนะคะที่สนามเราจะทำการแข่งขันส่งลูกบอลด้านข้างของนักเรียนระดับชั้น เค จี สอง และอนุบาลสองค่ะ เขาเรียกว่า แข่งขันวิ่งผลัดลูกบอลนะคะของนักเรียนระดับชั้น เค จี สอง นะคะ เป็นการเสริมสร้างทักษะกระบวนการนะคะของกล้ามเนื้อด้วยสำหรับเด็กๆนะคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อขานะครับกล้ามเนื้อแขนแล้วก็กล้ามเนื้อนิ้วนะครับในการที่จะประคองลูกบอลนะฮะ
ค่ะ เขาจะส่งกันถูกสีไหมคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้อาจจะเจอใครแล้วก็ส่งให้คนนั้นเลย นะฮะคนไหนอยู่ใกล้หนูก็ส่งให้คนนั้นแหละนะฮะ แต่เชื่อแน่ว่าวันนี้นะครับนักกีฬาทุกคนนะฮะหลังจากที่ฟังกติกาแล้วคิดว่าน่าจะเข้าใจ
ค่ะ
นะ
เพราะในวิชาที่เขาลงในวิชาพละศึกษาเขาก็จะได้ฝึกทักษะทางกล้ามเนื้อเหล่านี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ ใช่ฮะ